สรุปภาพข่าวกิจกรรมเทศบาลนครเชียงรายประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวันชัยจงสุธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารเทศบาล ร่วมกิจกรรม ให้ความรู้แก่นักเรียน ในสังกัดเทศบาลนครเชียงราย ในการดูแลช่วยเหลือตนเอง โดยเฉพาะการโดยสารรถตู้ รับส่งนักเรียน และการซักซ้อม ครูผู้ดูแล และผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร ให้มีความเข้าใจในการดูแลความปลอดภัย ให้กับนักเรียน ณ โรงเรียนเทศบาล แปด บ้านใหม่ จังหวัดเชียงราย วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวันชัยจงสุธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงราย ร่วมพิธีเปิดโครงการอบรม อาสาสมัครการแพทย์ฉุกเฉิน และกู้ชีพนครเชียงราย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีทักษะในการปฐมพยาบาล ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ณ อาคารเทิดพระเกียรติ เก้าสิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดเชียงราย วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายณรงค์ศักดิ์เตือนสกุล รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงราย พนักงานเทศบาล ร่วมกิจกรรม ทำความสะอาด และทาสี ลานกีฬา เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยร่วมกับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ณ บริเวณลานกีฬา ฝูงบิน สี่หนึ่งหก จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายธนงดอนชัย รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงราย ร่วมพิธีปิดการอบรมอาสาสมัครการแพทย์ฉุกเฉินและกู้ชีพนครเชียงราย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ณ อาคารเทิดพระเกียรติ เก้าสิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวันชัยจงสุธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย ดอกเตอร์ปรีชาอนุรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารเทศบาล ให้การต้อนรับนางสาวจินนิตาบุตรดี มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันสิบหก ในโอกาสเดินทางมาขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวเชียงราย และร่วมประชาสัมพันธ์ โครงการปลุกเมืองให้โลกเปลี่ยน ด้วยการเชิญชวนโหวตรักเมืองเชียงราย ณ สำนักงานเทศบาลนครเชียงรายและบริเวณอนุสาวรีย์พญามังราย จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นายวันชัยจงสุธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงราย ให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินรางวัล การบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเภทโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า พร้อมลงพื้นที่ตรวจประเมินนวัตกรรมการท่องเที่ยวและลงพื้นที่โรงเรียนเทศบาลเจ็ดฝั่งหมิ่นโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายเพื่อตรวจประเมินนวัตกรรมการศึกษาณอาคารสำนักงานเทศบาลนครเชียงรายจังหวัดเชียงราย วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การกองทุนสัตว์ป่าสากล ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ Thailand โดยนายกอร์ดอน คองดอน ผู้จัดการฝ่ายอนุรักษ์เดินทางมามอบรางวัลชนะเลิศให้กับเทศบาลนครเชียงรายตามโครงการปลูกเมืองให้โลกเปลี่ยนโดยมีนายวันชัยจงสุทนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายร่วมรับมอบรางวัลดังกล่าวณห้องดอยตุงโรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงราย วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงรายจัดโครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพพนักงานดับเพลิงและซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายณรงค์ศักดิ์เตือนสกุลรองนายกเทศมนตรีนครเชียงรายคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายเป็นประธานเปิดการอบรมดังกล่าวในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าณอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงรายจังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวันชัยจงสุทนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของพนักงานดับเพลิงตามโครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพพนักงานดับเพลิงและซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงรายจังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวันชัยจงสุทนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงราย ร่วมแสดงความยินดี พิธีเปิดสำนักงานคลังจังหวัดเชียงราย ณ ศาลากลางจังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครเชียงราย จัดกิจกรรม รณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย โดยมีนายวันชัยจงสุทนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย ดอกเตอร์ปรีชาอนุรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย พร้อมด้วยสมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มาร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ บริเวณสามแยกตลาดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลนครเชียงราย ร่วมจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการบูรณาการความหลากหลายทางชีวภาพของเทศบาลนครเชียงราย ในการประชุมนานาชาติว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความหลากหลายทางชีวภาพเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนางสุรนิตอองละปลัดเทศบาลนครเชียงรายพร้อมด้วยนายกิจจาอองละผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลห้าเด่นห้าเป็นตัวแทนเข้าเฝ้ารับเสด็จณอุทยานแห่งชาติสิรินธรค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสุรนิตอองละปลัดเทศบาลนครเชียงรายได้รับเกียรติให้เดินทางไปเป็นวิทยากรในการอบรมเกณฑ์และการจัดทำเอกสารประเมินเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดโดยสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยณห้องประชุมจิตบัวคำโรงแรมบุญน้ำทองจังหวัดลำปาง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมสวัสดีค่ะ